มื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้มีตำถั่วตำถั่วพร้อมหอยนาหอยนาของ
ฟ้าแหล่ จากเพจกันยายแตนแซ่บนัวเด้อจ้ะ
อ่าพร้อมปิ้งอึ่งครับมื้อนี้ปิ้งอึ่งพร้อมตำถั่วเด้อพี่น้องเอ้ยตำถั่วลวกหอยนาครับ หัวใหญ่ขาวๆอวบๆครับ อืม อืม
เนี่ย
ลองงัวเพิ่นมีบ่
เดี๋ยวสิถามเลาให้
อืมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องมาอีกแล้วฝนพี่น้องเอ้ยฮะคือมาตกมาเราก็แก่ย่างเดียวพี่น้องเอ้ยตะโอนโตนโตนมา
ดี
สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ฮอดสุขุสุขคนครับ
ดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
บ่าวปุ้ยจุปาครับผมโอ้มันนี่แข้งฝนมากินเขาทงหน้าได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวเปียกมันยอดพี่น้อง
บ่มันนั่น มันนั่นตกกลางทางพี่น้อง
หัวตรงห้ามกลางทางครับ
พุ่นฟ้าแหล่
มื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้มีตำถั่วตำถั่วพร้อมหอยนาหอยนาของ
อันจากเพจกันยายแตนแซ่บนัวเด้อจ้ะผู้ใดสนจิตสนใจก็สั่งไปได้ที่เพจเพิ่นเลย
อ่ะยายแทน หัวใหญ่เต็มๆครับ
ยายแตนแซ่บนัวจ้ะ
แซ่บนัว เอาย้ำอีกทีครับพี่น้องยายแตนแซ่บนัวเด้อครับพร้อมปิ้งอึ่งครับมื้อนี้ปิ้งอึ่งพร้อมตำถั่วเด้อพี่น้องเอ้ยตำถั่วลวกหอยนาครับ
หัวเต็มหมดรอบแม่แหล่พี่น้อง
หัวใหญ่ตัว
ก็หัวใหญ่ๆมึงนะ
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบ่มันคือหัวใหญ่แต่บุ
จักแหล้ว
ขวนหัวทออิหยังนี่พี่น้องเอ้ยใส่
เอาเพิ่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเอาเดะมันเป็นหอยนาหอยนาขัวแหม
โอเค อ๋อมาพี่น้องมาตำถั่วครับเนี่ยพร้อมต้มหอยนาครับ
มันสมบูรณ์มันก็ใหญ่มัน
อ่ะคุณสนจิตสนใจก็สั่งเข้าไปได้เด้อพี่น้องนะ
หัว หัวเต็มมาล้อแม่แหล่
อืม
ปิ้งอึ่งพี่น้อง <laughs> บอกพี่น้องไป
บอกแล้ว
ปิ้งอึ่งสองไม้จ้ะสองหีบ
ฝนตกอึ่งออกพี่น้องเอ้ย
กินข้าวหีบบ่ได้อู้ยมันจวดๆเบิ่งแหน่อึ่งย่าง
เรามากันนะหัวใหญ่ครับได้แต้มแซ่บนัวติ
นั่นน้ำมันตักตักใส่ในอันนั้นอู้ยแซ่บพี่น้องตำก็แซ่บกินกับหยังก็แซ่บบักหอยนา
อืม หลุมน้ำตำทั่วครับพี่น้องหัวใหญ่ขาวๆอวบๆครับอืมหัวกรอบเดียว
เพิ่นบ่มีแต่อันนี้เด้ปุ้ยบ่มีแต่บักหอยเดะหรืออึ่งไข่อึ่งหยังเพิ่นก็มีเด้พี่น้องเป็นอึ่งเผาอึ่งหยังอึ่งเผาล่ะ
นี่ยังแนว อืม อึ่งอ่างคนนี้ป่ะ
บ่เป็นอึ่งเผาเป็นปลาหลด
อืม
เป็นนั่นไข่ลูกพี่น้องไข่ลูกก็มาจากเพจนี้ล่ะจ้ะ
ลวกขาอ่อนครับ
ยายแตนแซ่บนัว
ขอบปูดองนะพี่น้อง อืม <coughs> หอยหัวเต็มดีครับ เป็นไงพี่น้อง อ่า โอ้ยหลุมปูดหน่อยโจกโจกครับ ฝนดีครับพี่น้องพี่เนี่ย มันโตห้ำ <coughs> ยันไม่ว่าเขายันพี่น้องบ่หูยิน ตำถั่วพี่น้อง อืม
ว่ามันออกไปแล้วเขาอยู่ ลงมาแบบ มันสิได้หาปูหาปลา
แมงดาก็มีพร้อม
แมงดา มื้อนั้นบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ได้หาตัวหกตัวอยู่ป่าแตงเฮา น้ำท่วมแตงแล้วโม่แล้วเด้อพี่น้องบ่ได้กินดอก
อึ่งมันมัน
อึ่งนี่เฮาไปไต่พี่น้อง มันได้สั่งจากเพจ ยายแตนเนี่ย ไต่เอง
ก็บอกหอยของเราครับเนี่ย
เป็นเห็ดผงเห็ดหยังเพิ่นก็ขายนี่ เพจ เป็นนั่นเพจอาหารอีสานเฮาเนี่ย
น้องงัวเพิ่นมีบ่
เดี๋ยวสิถามเลาให้
อืม
เราสิหามาให้
มีน้องงัวบ่น้อยายแตน แต่ว่ายายๆมันลูกสาวเพิ่นขายติ
บ่รู้แต่เพจเลาเป็นซั่น
อืม
คือเพจยายแตนแซ่บนัว
โอ้ฝนพี่น้อง ฝนดีหลี
ฝนตกวันนี้ไปไต่ปลาหน้าบ้าวโจอยู่ หลายคักแต่
มันครับพี่น้องบักหอยโอ้นหัวใหญ่ครับโอ้ยว่ามันอึ้ง
<laughs> ลงอ่ะ ใหญ่ๆขาวๆ เฮ็ดกินกับตำบักถั่วเลย
ครับครับพี่น้อง
ปิ้งบ่แม่น บ่ได้ ใส่ออกเลย อืม
คนบ่ ปลาเริ่มมีแล้วพี่น้องบัดนี้มันออกจากตา
เอาไข่ไปหยัง มันออกจากสาไปแล้วหมู่เจ้าก็ไปจับเอา
อืม
บ่จับก็บ่ได้กินพี่น้อง มันบ่หมดดอกเนาะ
อืม หลายพี่น้อง ฝนหัวปี ปลาออก
พายุออกไปสองมื้อ ว่าแม่นนั่น สิเซามา ให้น้ำบกน้ำหยังแนว หว่านข้าวหว่านน้ำ
อืม มาเด้อเยซูภาพ ว่าเราตัวมาเล่นน้ำครับ ว่าทั้งหมดก้อนบุ
คือหม้องซุบ่อนจ้ะ
ไปเสียไงมาเด้อครับ ไปกระชาก ตรงไหนเนาะเม็ดมัน
อยากไปอยู่ค่ะ ว่าว่า
ขายใส่กว่าคือเก่าวะ
หาคือเก่า
มาเด้อรอต่อต่อ เบ้าเริ่มแค่แนว โอ้ยหัวไม่อ่อนซ่อนสาดพี่น้องเลยขาวชุนพูนอยู่
มาสักเอิ้นมาสักนั่น
อืม
อีสานบอกมาที่ ผม ขึ้นมาผม
อืม
วีแตก
สิพอได้ลำหน้าแล้วพี่น้องนะเกี่ยว <coughs> ฝนตกค่ำ เปียก
ก็บ่ได้ขึ้นเด้
บ่แล้ว
ห่อผ้ายาง สู่งานต่อ
พยางมาพยางทางในในถุงปุ๋ยไหมพี่น้องล่างออกดีๆว่าห่ม ก้มลงดำหน้า
มันมีดอกชุดกันฝน
อืม ก้มลงน้ำไหลน้ำข้าง ของเข้มของจืดพี่น้องเอ้ยไหลเข้าปาก
ใหญ่ๆให้ตา จากพระเจ้า
หลัง สู่ฟ้าหนาสู่ดินพี่น้อง ไปส่งลูกเรียนจบแต่ละคน นึกเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ทันจบเฮาบ่ทันได้นั่น แต่ก็ใช้เติบอยู่มื้อนี้ไป ขายชุดรอดอเด้ ลูกก็ได้
ยังก่อน
ชุดรอดอ
สุดรอดอ
เรียนรอดอ
อาปาก
บ่รู้ว่าสิผ่านบ่แม่พะนะ
อืม
เอาเฮ็ดไปตามเจ้าของเฮ็ดได้ล่ะลูก
แหลนท่านหมู่ปะล่ะ
เพิ่นให้เรียนแข่งกันติปุ้ย
จักแล้ว อืม
<laughs> เพิ่นให้เรียนแข่งกันหรือว่าจั่งใด วิดพื้น
ครับเย็บพื้น ซ้อมวิ่ง
เออก็ลูกเฮ็ดได้จั่งใดก็ ต้องยอมรับล่ะ เพิ่นอยากเรียนเองเนาะ แต่แขนจ้งนี่ได้บ่บุ
ไว้
ผ่านบ่แขนจ้ง คันแขนจ้งเพิ่นบ่ให้อั่น ฝึกนี่ ให้เรียนค่ะ
อ้าว ก็ดีแขนทางมันตรงแค่เล็งไว้ดีๆจ้ะ
ลูกมักไปจั่งใดก็ ปล่อยเขาพี่น้อง
เอาอัน
อิหยัง เอา
มันผ่านก่อนยังได้สุดติ
หือ ซื้อชุด ซื้อชุดไปอั่นไปฝึกแต่ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านบ่ผ่านก็เสียไว้ไว้ซื่อซื่อ
อ๋อ เว้ยเสียค่าสุด
อือ
ซื้อน้ำเพิ่นเข้าไปซื้อเอา
ซื้อนำเพิ่นเพิ่นสิตัดให้จั่งซี้แหม
อ๋อ
แต่ว่าเอาเงินไปจ่ายทางโรงเรียน
ทานไข่เนาะ ไม่แม่ใส่เต็มเห็ดก็ได้ดอก
ดีเด้
อืม
น้องเพิ่นยัน อันนั้นพี่น้อง เว้าเรื่องลูกเด้บัดนี้
อืม
เว้าเรื่องอั่นดำนาว่าหั้น
แล้วก็ลืมบ่ได้ดอกหัวหอยเต็มๆพี่น้องเอ้ย
เอา
หัวอย่างเงี้ยขาวๆครับ หอยนาบ้านเรา อืม ปิ้งอึ่งก็แซ่บ มัน
เฮ็ดตัว
ยำใส่กันเลยพี่น้อง
ข้อยสิพาหมู่ชวนหมู่ไปเก็บเห็ด
ฝนตก
น้องอ้อยไปถอนแข้ว บอกว่าให้บ่าวปุ้ยสอนให้ว่า บ่ได้เสียเงินพอบาท
บ่ได้เสียเงินจักบาทได้เงินพร้อม บ่ปวดติเลาคือได้ไปถอน
สิบ่ได้ขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้าน
หึ
เอาแข้วเลาออก
อืมบอกถอนให้เนาะ บ่ได้ขึ้นยากดอกเรือนพยาบาลเรือนเป็นตึกพี่น้องเอ้ย
ไปถอนแข้วเลา หัวใหญ่กินหมด
กินอยู่ตำถั่วก็แซ่บ
ฮะ
ขนาดตำไว้วางสองชั่วโมงบ่ได้พี่น้อง
จำไว้แล้วไปธุระพี่น้อง แต่ร้อยเอ็ดพู้นนะกลับมากินแซ่บเลย อืม
บักหอยเพิ่นคือว่า <coughs> ผ่านครับผ่านแซ่บ หัวเต็มหัวกรอบ
อืม คือเหลืออยู่พี่น้อง
อืม
ได้อยากกินก้นมันก็กินเด้อ
น่ะ ก็สิว่าจั่งซั้น
ก้นหอยแหม
ติ
แม่น ขังไว้หลายหลายมื้อ
หัวใหญ่ครับ อืมหัว เต็มมือกึก
อืม อืม ย้ำอีกเที่ยหนึ่งเด้อพี่น้อง เพจยายแตนแซ่บนัวจ้า สั่งเข้าไปเลย ขายเป็นโลมั้ง โลจั่งใดก็ทักไปถามเพิ่นได้เด้อจ้ะ
ตะเกาโลละสิบขีดนะตะเกา
เออ อืมเดี๋ยวหน่อยหนึ่งเอาเลย ก่อนใช่ไหม มันนี่นิดหนึ่ง <laughs> หน่อยกับเมียน่ะพี่น้อง
มีสลับกันไป
ไม่ก็ใหญ่กว่า
หัวหอย ใหญ่บ่ทันบักหอยเพิ่นว่า
ขายดีหลาย
นั่น
โอ้แซ่บพี่น้อง
สุดยอดครับกลางฝนตกลิ้นนะพี่น้องเด้อเข้าบรรยากาศครับตำบักถั่วครับพี่น้องตำถั่วต้มหอย ลวกขาอ่อนครับ
ปิ้งอึ่ง
ปิ้งอึ่งพร้อมเอ้ยโกงหงนุ่งปันไม่คาดหาปิดพี่น้องเลย <laughs> ไม่คาดอ่อนครับ อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องเพจยายแตนแซ่บนัวครับที่ส่งบักหอยมาให้บ่าวปุ้ยและแม่วันศิลป์กินเด้อพี่น้องก็ถือว่าแซ่บครับกรอบดีครับหัวใหญ่เต็มๆครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำไปเด้อครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับเอาผู้ใดตาบอดในมื่นตาได้ครับยางบ่ได้ก็ให้แลนหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคุดขางอข่อยขาซื้อจริงนิ่งครับ ผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคจิบขอให้ช่วงให้เศร้าครับผู้ใดบ่สมบูรณ์สำบายครับพี่น้องลูกกองแก่กันมา ต้มบักหอยครับพี่น้องหวานเกียร์ลงกับฝดบวบบัวบัว โจมขึ้นมาครับไม่แท่งตัวขึ้นมางัดมาขาวจูนพูนาปากกวางๆยำตัวตัวเลือดเอียกเพื่อให้สามมือครับเห็นผล
พังลงไป
งานอาสไลด์คลิปนี้ครับโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนครับผู้ใดเบิ่งก็ขอเราร่ำรวยๆครับผู้ใดบ่ทันเบิ่งก็กำลังสิรวยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
เอาให้เพิ่นรวยคักน่ะติเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งหลาย
ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องมาให้รวยตืมกับ ก็เลยรวยๆขึ้นไปอีกพี่น้องฝากเบิ่งเด้อ